Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น สุริยันเล็ก พอเย็นยิ่งจอมบู๊นักล่าโบนัสวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากมหาสารคาม พร้อมกลับมาโชว์ผลงานสุดเดือด แย่งชิงแต้มชัยสำคัญ พบกับจ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี มวยเชิงหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีจากเมืองกรุง ภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ ในศึกใหญ่ประจำไตรมาส สาม วันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ที่จะจัดการแข่งขันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา โดยมีเงื่อนไขเดียว ผู้ชนะน็อกเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์คว้าสัญญานักกีฬาวัน เมื่อช่วงบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา สุริยันเล็ก พอเย็นยิ่ง ได้เปิดค่ายมวย ทอแสงเทียนน้อยย่านปทุมธานี ที่เจ้าตัวใช้เป็นสถานที่เก็บตัวซ้อมในปัจจุบัน โชว์เนื้อตัวล่าสุดให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เก็บภาพกันแบบเต็มอิ่ม พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อม ก่อนบู๊เดือดกับจ้าวเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี ผมเริ่มขยับเริ่มวิ่งทำร่างกายเตรียมความพร้อม ตอนนี้กำลังเร่งความฟิตขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่กลับมาอยู่ไทย ไฟต์นี้ผมเก็บตัวซ้อมมาสองสัปดาห์แล้ว ถ้าถึงวันชกก็น่าจะเกือบสองเดือน ซ้อมเต็มที่แน่นอน ผมรู้โปรแกรมต้องมาเจอกับจ้าวเสือใหญ่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผมไม่มีความกังวลอะไรเลย ผมอยากทำไฟต์นี้ให้ดีที่สุด อาจมีความกดดันอยู่บ้าง แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจ เพราะครั้งนี้เป็นไฟต์สำคัญ ซึ่งวันรายงานข่าวว่าหากใครชนะน็อกเกมนี้จะได้ตั๋วไปชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ ไฟต์นี้มีเดิมพันสำคัญคือสัญญานักกีฬาวัน โดยมีเงื่อนไขว่าหากฝ่ายใดชนะน็อกคู่ชกได้เด็ดขาด จะได้รับสัญญาที่หมายปองมาครอบครองทันที ทำให้สุริยันเล็ก พอเย็นยิ่ง ที่ผลงานชนะ หก ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง พร้อมคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทได้ทุกไฟต์ที่ลงแข่งขัน มุ่งมั่นทุ่มสุดตัวเพื่อฉวยโอกาสไม่ให้หลุดมือ ตอนนี้ผมตั้งเป้าคว้าสัญญาวันให้ได้ ขอให้ผ่านไฟต์นี้ไปให้ได้ดีก่อน ที่เหลือก็แล้วแต่ทางทีมงานเลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ฝากเชียร์ผมด้วย นี่เป็นนัดใหญ่ของศึกวันลุมพินี ผมจะทำให้เต็มที่ ขอฝากถึงจ้าวเสือใหญ่ เรามาสู้กันให้เต็มที่ สำหรับศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม จนบัตรเข้าชมในสนามขายหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านใดซื้อบัตรไม่ทัน สามารถรับชมแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี ออกอากาศเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนทาง Facebook One Championship Thailand และ YouTube One Championship รับชมได้ตั้งแต่คู่แรก เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ออกอากาศตั้งแต่คู่แรกจนจบการแข่งขัน น้ำใจนักกีฬาเจ็ตสกีทั่วประเทศยังคงหลั่งไหลสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกลุ่มจังหวัดภาคเหนืออย่างต่อเนื่องประเมินสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆที่ทางสมาคมเจ็ตสกีรับบริจาครวมทั้งทางนักแข่งและทีมเจ็ตสกีร่วมกันบริจาคช่วยเหลือเข้ามากันเยอะมากเพียงพออย่างยิ่งซึ่งตอนนี้บางส่วนได้นำส่งไปที่จังหวัดสุโขทัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ที่น่าเป็นห่วงอย่างมากในตอนนี้คือต้องเฝ้าระวังน้ำเหนือหลากหากฝนตกเพิ่มจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่านี้ซึ่งอาจจะต้องอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ทันที ขณะเดียวกันสื่อมวลชนเริ่มถอนตัวออกจากพื้นที่เนื่องจากเกรงความไม่ปลอดภัย ส่วนทางนักเจ็ตสกีทีมอาสาทีมที่สองนำโดยแชมป์โลกหญิงแกร่งอรพรรณธีรพัฒนาพานิชตั้งครัวกลางสำหรับผู้ประสบอุทกภัยอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย ทำอาหารกล่องแจกจ่ายชาวบ้านรวมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและจิตอาสาวันละ สามพัน กล่องนอกจากนี้ยังรับภารกิจลงพื้นที่นำของอุปโภคบริโภคเข้าช่วยเหลือและแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันอรพรรณเร่งขอเรือเจ็ตสกีมาช่วยในพื้นที่เพิ่มเนื่องจากสถานการณ์น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง คันกั้นน้ำบางจุดเริ่มรับน้ำไม่ไหวหากฝนตกหนักมากกว่านี้หรือถ้าน้ำเหนือหลากอาจจะต้องเร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ซึ่งตอนนี้เรือท้องแบนและเรือเจ็ตสกีของเจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยต่างๆไม่เพียงพอแน่นอนและอยากขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆชาวเจ็ตสกีร่วมส่งเรือเจ็ตสกีและคนขับมาช่วยที่สุโขทัยด่วนซึ่งล่าสุดมีการตอบรับจากคุณเสริมศักดิ์ชีพประกิจและคุณเลิศพงษ์ขุนเจ๋งแชมป์ประเทศไทยจะนำทีมงานพร้อมเรือท้องแบนและเรือเจ็ตสกีส่งไปช่วยที่สุโขทัย ส่วนทางภูลเพิ่มผลธีรพัฒน์พาณิชย์แชมป์โลกและแชมป์ประเทศไทยจอมเก๋าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอบรับพร้อมจะนำของบริจาคสามตู้คอนเทนเนอร์จากพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงพร้อมทีมงานเรือเจ็ตสกีขึ้นไปช่วยที่ศรีสำโรงเช่นกัน เปิดตัวชุดแข่งใหม่ของทีมชาติไทย สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คอนเซปต์เพราะทุก move ของคุณมีความหมายชุดฟุตบอลทีมชาติไทยมีสีน้ำเงินมีปรเมศอาจวิไลและเจริญศักดิ์วงกรสองนักเตะทีมชาติไทยร่วมโชว์ตัว นอกจากนี้ยังมีชุดสีขาวมีชัยวัฒน์เงินมาปรเมศละอองดีและจอมพลหอมบุญมา สามแนวลูกช้างศึกจูเนียร์ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวชุดฟุตซอลทีมชาติไทยชุดฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ นำโดยกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางเตอร์ปานัทกิติพานุพงศ์ สำหรับเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยจะมีห้าสีประกอบไปด้วยสีน้ำเงินโคบอลพลังแห่งความเป็นหนึ่งสีขาวไอวอรี่ เกียรติยศและศักดิ์ศรีสง่างาม ดุจดังช้างเผือก สีแดงสกาเลตจิตวิญญาณแห่งความกล้า สีเหลืองคานารี เกียรติยศแห่งแสงทองสดใส และสีเขียวเอเวอร์กรีน ผู้พิทักษ์พลังแห่งการปกป้อง โดยมี สี่ ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แปดร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำหน่ายทุกช่องทางต่างๆของวอริก โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่จะประเดิมใส่ชุดแข่งในฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ซึ่งมี สาม ชาติเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วยเวียดนามเจ้าภาพอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก ทีมชาติไทยอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก และรัสเซียอันดับที่ สามสิบสาม ของโลก ในช่วงฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ กันยายนนี้